สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่สองของมหาสงกรานต์บ้านเราและก็ มาเจอกับเราแล้ววันนี้เกาะขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลมาเจอผมปาริเฮสปอร์ตก่อนอื่นเลย จัดไปเต็มๆหนักๆเมื่อคืนสามตัวหน้าช่องจัดหนักจัดเต็มแตกเต็มเปี้ยทุกตัวไม่ว่าเป็นแมนยูครับตัวแรก อาจจะทุลักทุเลหน่อยเสมอแต่เราก็ไปแอดบอกแล้วให้ไปอยู่ใครไม่คิดอะไรมากอยู่ที่สูงส่วนใครเป็นแฟนแมนยูอยู่แมนยูได้หมอบรอสบายสบายเมื่อคืนรับทรัพย์เน้นๆส่วนอีกหนึ่งตัวที่รับทรัพย์ก็คือม้าขาวสตุ๊ตการ์ดครับบอกแล้วว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเปิดบ้านเหยียบไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตเละคาเท้านะฮะสามศูนย์เลยถือว่าได้สดชื่นกันแบบจัดหนักจัดเต็มส่วนอีกหนึ่งตัว ก็ เป็นโตริโน่ครับสามารถเปิดบ้านยันเสมออ่ายูเวนตุสได้ ศูนย์ศูนย์ ในศึกโตริน ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าได้สดชื่นแบบหนักๆสดชื่นแบบเต็มก็ยินดีกับสมาชิกด้วยฮะที่ได้สดชื่นกันไปหน้าช่องถ้าหน้าช่องแตกอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงครับในบ้านโอ้โหเมื่อคืนแซ่ซ้อแบบหนักแซ่ซ้อกันแบบเต็มๆมาหมดทุกเรททุกราคาไม่ว่าจะเป็นสูงไม่ว่าจะเป็นต่อเมื่อคืนเข้าไปดูครับ จิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเลยขี้เกียจพูดเยอะพูดมาหลายเทปละหลายคลิปละก็แอดไลน์อยากเข้าไปครอบครัวเลยแอดแอดเน้นย้ำเลยว่าจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเลยเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นจะเข้าไปดูก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาครับเข้าไปดูก่อนก็ได้เข้าไปดูเข้าไปดูว่าเราของจริงไหมเราดีไหมอย่างที่บอกเราสายบอลสดสายบอลไลฟ์ทั้งหลายแหละเราไม่เป็นสองรองใครแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปเลยจิ้มลิงก์หน้าช่องได้เหมือนกันอย่าลืมเข้าฟรีแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมคัดมาเน้นๆตัวเต็งสามตัวหน้าช่องวันนี้ว่าทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนจะรับชมรับฟังกันก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ได้เวลาขึ้นไลฟ์เราจะได้เจอกันเพราะเสาร์อาทิตย์แอดจะไลฟ์แล้วแต่อารมณ์แอดเหมือนกันนะ บางทีอ่ะก็ ฝากไว้หน่อยครับฝากไว้หน่อยก็มาเริ่มฟังอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคู่แรก แอดคัดมาวันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยสามตัวเลยวันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในค่ำคืนนี้คู่แรกก็จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ละครับก็ต้องเป็นพี่เต้ยของเราล่ะ ก็ หงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดแอนฟิลด์ครับรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซคู่นี้เตะกันเวลาสองทุ่มตรงคู่นี้ต้องบอกว่าถ้าเทียบผลงาน อ่ามันวัดกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะคริสตัลพาเลซก็อยู่โซนกลางๆก็ไปทางท้ายหน่อยช่วงนี้แต่ผลงานห้านัดหลังสุดก็ถือว่าดีไหมก็ถือว่าโอเคฮะแต่สองนัดหลังสุดในลีกแพ้มาฮะแพ้บอร์นมัธแล้วก็นัดที่แล้วไปโดนซิตี้ถล่มมาสี่สองส่วนเอ่อลิเวอร์พูลในลีกก็ค่อนข้างดีครับตอนนี้อยู่ที่สองแล้วเพราะเมื่อวานซิตี้ชนะไปแล้วขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งมีเจ็ดสิบสามลิเวอร์พูลอาร์เซนอลอยู่อันดับสองอันดับสามมีแต้มเท่ากันนะที่เจ็ดสิบเอ็ดคะแนนก็ค่ำคืนนี้เตะที่หลังซิตี้ ความกดดันไหมมีแน่ละและค่ำคืนนี้ต้องบอกให้รู้ว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลแบกมาสองกว่าเลยนะฮะแบกมาสองกว่าก็ถ้าแบกมา late อย่างนี้ มั่นใจว่าเก็บสามแต้มในบ้านไหมผมว่าน่าจะเก็บได้แต่ไม่น่าจะโอ้โหยกพลมาแบบ ดาหน้าบุก เพื่อจะหวังถล่มเอาประตูเยอะๆผมว่าไม่ฮะเพราะกลางสัปดาห์ยังมีนัดอ่ายูโรป้าอีกนะฮะที่เจอตาต้าเพราะนัดแรกแพ้คาบ้านมาแล้ว สามศูนย์ ยังต้องไปเน้นตรงนั้นดีกว่าเพราะอันเนี้ยน่าจะประคองตัวล่ะน่าจะประคองตัวได้สามแต้มไม่น่าจะโหมผีผามอะไรเท่าไหร่สำหรับลิเวอร์พูลคืนนี้เพราะฉะนั้นทะเลเปิดมาสูงขนาดนี้ขอนอนรอที่ทีมเยือนคริสตัลพาเลซไว้ก่อนแล้วกันตัวแรกไปอยู่ปราสาทเรือนแก้วส่วนคู่ที่สองครับก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นกันไอ้คุณคอนเวสต์แฮมครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูลแลม คู่นี้จะเตะกันในเวลาสองทุ่มเช่นกันครับคู่นี้ถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไกลๆนะไม่ไกลๆหรอกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เล็กๆแหละ คู่นี้บอกว่า ผลงานของฟูลแลมช่วงหลังโหถือว่าค่อนข้างเข้าตางมาเลยทีเดียวครับต่างกับขุนค้อนที่ห้านัดหลังสุดในลีกเก็บชัยได้แค่นัดเดียวเสมอสามและแพ้ไปหนึ่งแล้วก็ ผลงานการเจอกันที่บ้านฟูลแลมเมื่อนัดอ่าก่อนหน้านี้ที่เจอกันที่บ้านฟูลแลมนัดแรกอ่ะฟูลแลมอัดมาถึง ห้าศูนย์ นัดนี้การมาเจอกันณเวลานี้ถือว่าฟูลแลมมีโมเมนตัมทีมที่ดีกว่าถึงแม้ว่า ในพรีเมียร์ลีก ผลงานอาจจะแพ้ชนะเสมอสลับกันไปและก็สองนัดหลังสุดแพ้ด้วยนะฮะแพ้ฟอเรสต์ สามหนึ่ง แล้วก็นัดที่แล้วแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์หนึ่ง แต่รูปเกมยังค่อนข้างที่จะดูดีกว่าสำหรับฟูลแลมครับก็ เลทเปิดมาเป็นทางเจ้าบ้าน เวสต์แฮมมาปอปาสองตัวก็คู่นี้มีสิทธิ์ออกเสมอสูงครับมีสิทธิ์ออกเสมอสูงและก็มีสิทธิ์ไปสูงสูงด้วย คู่นี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเลยสองลูกคุ้มควบสามไปเลยไปอยู่เลยมองมาจากที่สูงสบายๆคู่นี้มีแน่เพราะเจอกันทีไรมันยิงเยอะทุกทีไม่ฝ่ายหนึ่งยิงเยอะไม่อีกฝ่ายหนึ่งยิงเยอะก็อีกฝ่ายหนึ่งยิงเยอะคู่นี้มีทะลุถึงสามลูกให้เราได้สดชื่นกันเล็กๆแน่นอนและอาจจะมีเสมอแบบสกอร์สูงๆได้ตัวที่สองฟูลแลมส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันปิดท้ายค่ำคืนนี้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะเปิดอเมริสเตเดียมครับรับการมาเยือนของ อ่าสิงโต อ่าสิงห์พยองฮะแอสตันวิลล่าคู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอล พูดถึงเลทก่อนนะเลทแบกมาค่อนข้างเยอะครับลูกกว่าต้องการถึงสองลูกเลยทีเดียวและ การเจอกันหนล่าสุดอาร์เซนอล เจอกันที่บ้านวิลล่าวิลล่าเฉือนชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่เจอกันที่บ้านวิลล่าก็ สองลูกอาร์เซนอลอาจจะทำได้นะอาจจะทำได้แต่มันยังมีอย่าลืมว่ามันยังมีบอลยุโรปขั้นกลางสัปดาห์หน้าอยู่นะครับสำหรับอาร์เซนอลต้องบอกว่าแม่ มันยังลังเลลังเลอยู่นัดแรกก็ มันยังมีโปรแกรมยุโรปทั้งสองคู่นะฮะแต่ วิลล่าจะดีหน่อยเพราะเปิดบ้านชนะลิวมาได้นัดแรกนะสองหนึ่งแต่อาร์เซนอลนะหนักหน่อยนัดแรกทำได้เพียงแค่เสมอกับบาเยิร์นในบ้าน และต้องไปเยือนเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าจะไปเน้นแหละแต่ผลงานในลีกค่อนข้างดี สี่นัดหลังสุดในลีกไม่เสียไม่เสียประตูเลยนะสำหรับอาร์เซนอลถือว่าแจ่มเลยสองนัดหลังสุดยิงรวมกันห้าลูกส่วนวิลล่าก็ยังทรงๆแพ้ชนะเสมอสลับกับไปชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดที่แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป สามสาม คู่นี้อาจจะพูดตรงๆว่าอาร์เซนอลมีโอกาสเก็บสามแต้มในบ้านไหมมีครับมีฮะแต่กลัวมันจะไม่ถึงอย่างที่เราหวังไว้แค่นั้นเองก็ คู่นี้ เอาตรงขอหักหน่อยอยากอยู่ ผมชอบปืนตัวผมชอบอาร์เซนอลนะผมชอบเด็กชุดเนี้ยก็ผมว่าเตต้าน่าจะมาเน้นแหละแล้วก็น่าจะ มีลุ้นว่าจะเต็มหรือไม่เต็มให้เราเท่านั้นเองเท่าไหร่เท่านั้นผมขอคู่นี้ใครจะคิดยังไงคอมเมนต์มาคุยกับผมหน่อยคู่นี้ผมขอไปอยู่ที่ ปืนก่อนแล้วกันขออยู่ที่ปืนก่อนแล้วกันขอดูเรทก่อนเตะก่อนว่ามันจะเป็นยังไงแต่คู่นี้แอดขอคู่สุดท้ายขอไปอยู่ที่ปืนก่อนสรุปสามตัว คริสตัลพาเลซอ่าคริสตัลพาเลซฟูแล่มแล้วก็ปืนค่ำคืนนี้รับรองทำกำไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยเดี๋ยวไลฟ์สดไม่เจอกันนะฮะส่วนใครที่อยากรับแนวทางเพิ่มเติมตัวนี้ตัววีตัวติดดาวหรืออยากเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับแอดก็จิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเลยเข้าฟรีก็วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตอนเช้าตื่นมายิ้มรับทรัพย์กันอย่างนี้ทุกวันวันนี้แอดไปแล้วสวัสดีครับ